ครับ โอเคครับ
นมัสการค่ะ
5 4 3 2
ค่ะคำถามข้อแรกนะคะ
เจริญพร
ถามว่า เวลาที่มีคนพูดไม่ถูกใจ แล้วเราก็ใช้อารมณ์พูด ใช้คำพูดที่มีอารมณ์เคืองๆตอบกลับไป จะแก้ไขยังไงได้บ้างคะ
ถ้าจะแก้ต้องเห็นปัญหาชัดๆก่อนว่าจะแก้ปัญหาไหน ในสิ่งที่โยมถามเนี่ยมันอาจจะมีหลายปัญหาซ้อนกันอยู่หนึ่งคือเริ่มตั้งแต่ตอนเราได้ยินแล้วเราหงุดหงิดเขาเนี่ยอันนี้ก็ปัญหาที่หนึ่งเมื่อหงุดหงิดเขาแล้วเราก็เลย ไม่ทันระวังคำพูดของเราแล้วเราก็พูดไม่ดี กับเขาไปไอ้นี่ปัญหาที่สอง แล้วพอพูดไปแล้วเราก็กลับมาเสียใจโทษตัวเองไม่พอใจตัวเองอันนี้ปัญหาที่สามปัญหาเนี้ยถ้าเราลองวิเคราะห์กันดีๆถ้าจะแก้ปัญหาว่าตามหลักพุทธศาสนาก็ต้องกลับมาดูสาเหตุของปัญหาให้ชัดว่าตกลงปัญหามันเกิดขึ้นตรงไหนอย่างไรเพราะอะไร ไอ้ตอนที่เราฟังเขาพูดเขามาพูดกับเราหรือทำท่าทีอะไรอะไรกับเราแล้วเรารู้สึกไม่พอใจเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร เพราะใจเราคาดหวังให้เขาพูดดีกับเรา เข้าใจเรา ทำอย่างที่เราต้องการและเขาไม่ทำอย่างนั้น เราก็เลยไม่พอใจเขาหงุดหงิดเขา แม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่พูดคำที่เราอยากได้ยินน้ำเสียงไม่ใช่อย่างที่เราต้องการก็หงุดหงิดได้ ไอ้นี่ก็ปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สองสาเหตุคืออะไรล่ะที่เราตอบโต้กลับไปพอเราไม่พอใจแล้วเราก็เลยแสดงความไม่พอใจนั้นออกไปผ่านกิริยาอาการคำพูด หรือแม้บางทีเราอาจจะแสดงด้วยแววตาท่าทางโดยเราไม่ทันรู้ตัว ก็มี ไอ้สองปัญหานี้ถ้าเราลองมองดูก็จะพบว่า มันก็เชื่อมโยงกัน โยมหมายถึงว่า
รถ คัดก่อน